ส่งปุ๊บปั๊บเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ปูกะ ไปโรงเรียนต่อ นี่เขา9 โมง มื้อนี้ ครูจะพาไป นอกสถานที่ค่ะร่วมกับกลุ่มอื่น ครูเลยนัด9 โมง อัน เช้านี้2 องศาค่ะ บ่หนาวปานใดแต่ลมนิดๆอากาศ แม่ปูว่ากำลังพอโอเคพอสู้ได้พอบ่หนาวกัน หนาวอยู่แต่ว่าหันบ่ถึงกับ เข้ากระดูกอะค่ะ คือเย็นสบายๆ ใส่เสื้อผ้าได้3ตัวยังโอเคเบิ่ง อัน เห็นบ่ค่ะเช้านี้ อันเป็นแต่มื้อคืนนี่แหละค่ะ เริ่มเป็นตั้งแต่อัน มื้อวานซ้ำยามมื้อแลง เริ่มเป็นน้ำแข็ง พอกลางคืนมา ได้ที่เลยเช้ามากอะ เป็นน้ำแข็งหนา เห็นเป็นน้ำ เดินลำบากค่ะต้อง ระวังสุดๆเลย น้ำแข็ง แล้วอากาศจะอุ่นขึ้น พยากรณ์อากาศว่า อากาศจะอุ่นขึ้นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ค่ะ อากาศเป็นบวก มื้อนี้ก็บวก2 องศาบ่ติดลบ เฮ้ย อัน เมื่อวานนี่ครูให้ตารางมาใหม่ครูก็แจ้งว่า ห้องแม่ปูเนี่ยจะต้องร่วมกับอีกห้องนึง เพราะว่าห้องแม่ปูมันน้อยคนมันแค่6 คนเอง 6-7 คน บ่เกินเนี่ยค่ะ7 คนมันมาแน่บ่มาแน่เต็มที่ก็7 คน ก็เลยจะให้ไปเรียนร่วมกับห้องอื่น ชั้นเดียวกันนะคะแต่ว่า ชั้นเดียวกันแต่คนละห้อง ซึ่งห้องเขามี15 คน ห้องมี15 คน ก็เอาของพวกแม่ปูไปบวกอีกโอ้ย อันเรียนซ้ำที่แม่ปูเรียนกำลังพอดีค่ะคนหน่อยๆคนแล้วครูก็ดูแลทั่วถึงครูให้คำ ปรึกษา ทั่วถึงดีค่ะเราจะไปร่วมกันหลายๆจังซั่นนะ ตายพอดี แห่งเงิน พวกนี้แห่งเงิน เวลา ครูบอกว่าห้ามใส่ภาษาอันถิ่นเจ้าของในห้องเรียนบันไดก็บ่พากันฟังแล้วก็โทรศัพท์ค่ะ อุ้ยนี่มื่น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  ดูค่ะน้ำไหล อันนี้อันตรายเลยนะคะเนี่ย เห็นบ่ค่ะ เห็นไหม อันโทรศัพท์ครูบอกแล้วว่าให้ปิดเสียง บ่ว่าสิ แล้วก็ปิดสั่นนำให้ปิดเป็นบ่มีเสียงไปเลยเปิดไว้ได้ แล้วก็อันคันมีธุระอยากก็ค่อยเที่ยวเบิ่งเอา เปิดหน้าจอไว้เอาแล้วก็ปิดเสียงไว้ เพราะว่ามันเป็นการรบกวนก็บ่พากันฟังกันค่ะ เสียงดังก่อนผู้นั้นผู้นี้อีกอย่างหนึ่งก็ รับโทรศัพท์ก็บ่ย่างไปรับข้างนอกเด้ ขออนุญาต ขอโทษเด้อฉันขอรับโทรศัพท์แล้วก็รับในห้องไปมุมห้องเว้าเห็นไหม อันเป็นการรบกวนแม่ปูก็งืดงืดค่ะซุม เว้าบ่รู้เรื่องเลยแหม อุ้ยอันตรายอ่ะ ดูน่ะ อุ้ยมื่น <laughs> ลื่นเดี๋ยวแม่ปูหาตัวซอยกันขึ้นเทิง เอ้ยแล่นระวังเด้อหำ อันมื่นเด้ อันคนแล่นก็แล่น มื่นมื่นมื่นหำ ถ้าเบิ่งก่อนแล้วสิมื่นบ่ ไอ้จ้อยแล้วใส่กางเกงฮัดหำ แล่นออกกำลังกาย <laughs> ซุ่มบ่าวกำลังกายกับบ่าวกำลังกาย เว้าถึงเรื่องโทรศัพท์ นั่นล่ะค่ะ มันคันแขวนะบางเทื่อน่ะแบบ ให้เกียรติสถานที่มันสิปิดประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงในห้องเรียนนั่นมันบ่ได้บ่แค่ปิดเสียงซื่อๆคันมีธุระหยังก็ออกไปรับนอกห้องบ่ต้องเป็นการรบกวนคนอื่นเขาแล้วเว้าค่อยนี่ก็ไค เว้านี่โวกเวกโวกเวกเสียงดัง ครูเตือนครูบอกปานนั้นแล้วก็จั่งว่าล่ะค่ะมันเฒ่ากันแล้วมันเป็นเด็กน้อยที่ครูจะต้องบังคับได้ เต็มที่ กับซุมที่แบบว่า อวดว่าเจ้าของแน่แน่จั่งซี้บ่ค่อยอยากฟังพวกอวดดีจั่งซี้นะ อวดดีก็ยังมาเพิงเขาอยู่ยังมา หลบซ่อน บ้านเมืองเขาอยู่ก็ยังมามีนิสัยอวดดีอยู่บ่ถิ่มสันดานเก่าเจ้าของซุมนี้ ประท้วงกันนี่มีแต่ทั้งนั้นเลย อัน เขาให้5สิเอา10เขาให้10สิเอา15บ่มีความพอดีค่ะ บางเทื่อเราเห็นแล้วเราก็โอ้ย คันเราคือ บ่เรียกร้องหยังน้อบัดคันเราจะสิได้อิหยังแบบสวัสดิการหยังต้องเฮ็ดเอาเองหมดต้องหาเอาเองหมด บ่ต้องมาคอยให้ไผมาคอย ช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ซุมเนี่ยโดนช่วยเหลือจนเคยโตค่ะ โดนช่วยจนเคยโต แต่ก็เข้าใจอยู่บางเทื่อก็เข้าใจ ในจุดหนึ่งอยู่ค่ะเพราะว่าบ้านเมืองเขาเจ้า บ่ได้รับแบบนี้อะค่ะ บ่เคยได้ จากรัฐบาลบ่เคยได้จากสวัสดิการ คือมันขาดซะส่วนมากจังซี้ค่ะมันโหยหาซะส่วนมากแต่พอมาอยู่ประเทศที่เขาดูแลได้เต็มที่จังซี้นะก็เรียกร้องว่าได้อันนี้ก็สิเอาอันนึงได้อันนึงก็สิเอาต่อไปอีกจังซี้ค่ะ บางเทื่อขี้คร้านฟังซุมเวลา ซุมมันน่ะ เขาเจ้าคุยกัน ผู้อพยพเขาเจ้าคุยกัน เว้าถึงว่าสวีเดนบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้แล้วเฮาฟังแล้วเฮาก็ รำคาญหูมีความรู้สึกว่า มันกับเนรคุณน่ะค่ะ มาอยู่ประเทศเขามาเพิ่งใบบุญเขาแล้วก็ มาว่าเขาบ่ดีจั่งซี้พากัน ประท้วงพากันเรียกร้องหยังเพิ่มเติมอีกอยู่ โอ้ย จ่มให้ฟังซื่อค่ะมื้อเช้านี้ <laughs> บ่มีหยังหลายไม่มีอะไรเยอะ หาเรื่องบ่นเฉยๆค่ะดูนะ พอน้ำแข็งมันละลายล่ะ ไอ้หิมะละลายล่ะเป็นน้ำแข็งหนาเลย อุ้ยอันตรายอ่ะ ดูดิ ผู้เฒ่านี่ก็จะต้องใส่เกราะอะค่ะใส่อัน ที่เกาะรองเท้าที่เป็นหนาม บ่ซั้นเขาเจ้ามื่น อย่าว่าแต่ผู้เฒ่ามื่นขนาดคนหนุ่มๆสาวๆก็ยังมื่นกันอยู่ผู้เฒ่าบ่เหลือ สำบายสำบาย ร้อน <laughs>